ค่ะมาดูทางด้านของเวทีนางงามกันบ้างนะคะกองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะเปิดตัว 6 ผู้เข้าชิง Cloud Fighter ปี 2026 นะกับคอนเซปต์สุดพิเศษ เฉพาะผู้ที่เคยมีมงกุฎมาเท่านั้นค่ะกับไฮไลท์รอบ Smart Lady นะคะซึ่งน้ำอิงค่ะหมายเลข 5 คว้าชัยก่อนที่จะลุยในส่วนของรอบ final ในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ค่ะ กองประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตจัดงานแนะนำตัวผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต 2026 Cloud Fighter ณ ห้องประชุมชั้น 3 โรงแรมโนโวเทลโภคีธาราจังหวัดภูเก็ต โดยปีนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์พิเศษ ผู้สมัครทุกคนต้องเป็นผู้ที่เคยมีมงกุฎมาแล้วเท่านั้น สะท้อนแนวคิดว่าผู้ที่ผ่านเวทีและมีตำแหน่งมาก่อน คือคนที่พร้อมลุย พร้อมทำงาน และยังเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความฝันได้กลับมาคว้าโอกาสอีกครั้ง ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากกชเบลสรันรัตน์เผือกพิพัฒน์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 และรองอันดับ 1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2025 มาร่วมเชิญมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2026 พร้อมเปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง 6 คน ซึ่งผู้เข้าประกวดทุกคนล้วนมีประสบการณ์ประกวดและเคยคว้าตำแหน่งมาก่อนค่ะ
ค่ะในงานก็ยังได้มีการเปิดตัวผู้อำนวยการกองประกวดคนใหม่นะคะนายธนพัฒน์นวลสกุลที่มาร่วมงานในนามตัวแทนทีมเดิม โดยกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงภายในกองประกวด หลังพี่คิมนายธีรศักดิ์ผลงาม ได้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกองทีมภูเก็ต เพื่อไปเติบโตในสายงานบริหาร แต่ก็ยังคงให้การสนับสนุนกองประกวดเหมือนเดิม ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้คือรอบ Smart Lady 2026 ค่ะ ซึ่งผู้ที่เข้าประกวดก็จะต้องทำการ speech ในหัวข้อชีวิตใต้มงกุฎนะคะ และตอบคำถามสดจากซองภายใน 1 นาที ก่อนประกาศ 3 คนสุดท้าย เพื่อตอบคำถามเดียวกันว่า หากย้อนกลับไปในวันที่เข้าประกวดครั้งแรก คุณจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนั้น โดยผู้ชนะในรอบนี้นะคะ ก็ได้แก่หมายเลข 5 ค่ะ น้ำอิงสุธิดาเอียดปูสำหรับรอบ final นะคะ ก็จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมโนโวเทลภาคีธาราจังหวัดภูเก็ตค่ะ